ค่ะท่านผู้ชมคะเรายังอยู่กับอาจารย์ภาณุพงษ์ไทยนะคะและดิฉันดารวรรณงามศรีโรจนกุลยังเป็นพิธีกรผู้ดำเนินรายการเบรกนี้อยู่ค่ะเบรกนี้เป็นเบรกที่สองแล้วนะคะเมื่อสักครู่นะคะในเบรกแรกเราได้พูดถึงเรื่องราวนะคะของดวงดาวนะคะการโคจรของดวงดาวของวันนี้นะคะและชาวราศีเมษแล้วก็กิจกรรมดีๆของสมาคมโหราศาสตร์นานาชาตินะคะและผลิตภัณฑ์ดีๆของ ที พี ไอ ค่ะในเบรกนี้นะคะเรามาพูดถึงนะคะความเข้มข้นของเรื่องราวของชาวราศีเมษลัคนาราศีเมษนะคะซึ่งในช่วงนี้นะคะเข้าเดือนเมษายนพอดีนะคะแล้วก็กำลังจะเข้านะคะในเอ่อเรียกว่าวันที่ สิบสาม เมษายน สิบสี่ เมษายนเนี่ยดาวอาทิตย์เนี่ยกำลังยกย้ายเข้าที่ราศีเมษพอดีเลยนะคะจะมีความน่าสนใจอย่างไรนะคะค่ะชาวราศีเมษนะคะเกิดตั้งแต่วันที่เท่าไหร่ถึงวันที่เท่าไหร่คะอาจารย์
อ่า ชาวชาวราศีเมษเนี่ยจะเกิดในช่วงระหว่างวันประมาณวันที่สิบหก
ค่ะ
เมษายนจนถึงวันที่สิบห้าพฤษภาโดยประมาณนั่นแหละครับประมาณเนี้ยจะถือว่าเป็นชาวราศีเมษนะครับผม
ค่ะ
เนี่ย
ค่ะ
ตัวชาวราศีเมษเนี่ยดาวประจำตัวของราศีเมษก็จะเป็นดาวอังคาร
ค่ะ
เนี่ยครับผมอืม
ค่ะ เพราะฉะนั้นผู้ที่เกิดระหว่างวันที่อ่าเราดูดาวอาทิตย์ย้ายในปีนี้นะคะดาวอาทิตย์เนี่ยย้ายวันที่
ใช่ครับ สิบ
สิบสี่
สิบสี่
อ่าสิบสี่ เมษายนนะคะก็ถือว่าเป็นชาวราศีเมษ
เนี่ย ใช่ครับ
นะคะเพราะฉะนั้นท่านที่ไม่มีเวลาเกิด ให้ดูที่
ชาวราศีดูที่ดูที่อาทิตย์นะครับ
ค่ะ
ถ้าถ้าไม่มีคือถ้ารู้วันเดือนปีเกิดแต่ไม่รู้เวลาเกิดจริงเนี่ยเราจะคำนวณจากจากช่วงที่อาทิตย์ย้ายเข้าอะครับอาทิตย์ย้ายเข้าอาทิตย์อยู่ตรงไหนเนี่ยก็จะเป็นถือว่า ท่านเป็นชาวราศีนั้นไปก่อนเนี่ยครับแล้วค่อยมานั่นมาสอบลัคนากันอีกทีหนึ่ง
ค่ะ
นะครับผม
แต่ผู้ที่ทราบเวลาเกิดนะคะก็คือวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดและสถานที่เกิดตรงนี้ เอ่อเรียกว่า
อันนี้อันนี้อันนี้ถ้า
เราต้องนำไปคำนวณนะคะ
ใช่ครับมาคำนวณว่าสมมติว่าถ้าถ้ารู้วันเดือนปีเกิดแต่ไม่รู้เวลาเกิดเนี่ยเราจะดูแค่อาทิตย์อยู่ในแต่ละราศีเนี่ยเราจะบอกว่าท่านเป็นชาวราศีนั้นแต่ถ้าเรารู้เวลาเกิดด้วยปั๊บเนี่ยเวลาเกิดเนี่ยจะเป็นตัวตัดเรื่องจะบอกลัคนาท่านอาจจะเป็นชาวราศีเมษแต่ลัคนาอาจจะอยู่ราศีอื่นก็ได้มันอยู่ที่ช่วงละช่วงระยะช่วงระยะเวลาที่ท่านเกิดนะครับอย่างเช่นสมมุติว่า ชาวราศีเมษเนี่ยท่านเกิดตอนนั้นจริงแต่ท่านเกิดตอนเย็นเนี่ยท่านเป็นชาวราศีเมษแต่ลัคนาท่านอาจจะอยู่ที่ราศีกันก็ได้หรืออาจจะไปอยู่ที่ราศีตุลก็ได้อย่างเงี้ยครับอยู่จากช่วงเวลาเพราะว่าลัคนาเนี่ยจะวิ่งจะมีจะมีระยะเวลาว่าลัคนาจะขยับไปเรื่อยๆครับอันเนี้ยถ้าสนใจจริงๆเนี่ยผมแนะนำว่าให้มาเรียนรู้อย่างเงี้ยครับผม
ค่ะ ค่ะ ค่ะให้มาเรียนรู้หรือผูกดวงชะตากับนักโหราศาสตร์ที่มีความแม่นยำ
อ่า ใช่ครับ ครับผม
นะอย่างตารางลัคนานะคะอาจารย์
อ่า ครับผม
แม่นยำไหมคะ
ตารางลัคนานี่ก็ ผมใช้ใช้คำว่าแม่นยำนี่พอประมาณนะครับเพราะจริงๆมันต้องคำนวณแต่ก็ใช้ได้ครับเพราะว่าก็ยังดีกว่าว่าเรารู้แค่ว่าเป็นเราเป็นชาวราศีอะไรเพราะตารางลัคนาเนี่ยที่ที่ผมเคยทดสอบมาเนี่ย
ค่ะ
ลัคนาจะขยับทุกสองชั่วโมงขยับไปเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับอันนั้นก็ก็ก็มีความความแม่นยำในระดับหนึ่งนะครับมากกว่าห้าสิบเปอร์เซ็นต์
แต่ว่าก็มีความคลาดเคลื่อนเยอะเยอะด้วยเหมือนกัน
ใช่ครับมันมีความคลาดเคลื่อนคลาดเคลื่อนได้ครับตรงนั้นแหละครับอืม
ค่ะ ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยแนะนำให้มาผูกดวงชะตา
ครับ
กับ
กับนักโหราศาสตร์ดีกว่า
นักโหราศาสตร์ที่มีความรู้และมีความเชี่ยวชาญ
ครับผม อ่า ใช่ครับผม
นะคะเอาคนเมษค่ะอาจารย์ราศีเมษเนี่ยนะคะในภาพหน้าจอเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ราศีแพะหรือแกะ
ครับ ใช่ครับ
นะคะค่ะมีลักษณะนิสัยอย่างไรคะ
เอ่อแพะหรือแกะเนี่ยถ้าคุณเคยสังเกตเนี่ยแพะหรือแกะเนี่ยมีรับจะวิ่งเข้าชนอย่างเดียวพุ่งชนอย่างเดียวก็ลักษณะคล้ายๆกับตัวชาวราศีเมษกันเพราะชาวราศีเมษเนี่ยดาวประจำตัวคือดาวอังคารนะครับแล้วดาวอังคารเนี่ยเราถือว่าเป็นดาวธาตุลมแต่เป็นลมเป็นลมเป็นลมพายุก็ได้
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งจะเคลื่อนไหวเร็วเพราะฉะนั้นคุณจะสังเกตได้ว่า ดาวอังคารเนี่ยจะไม่อยู่นิ่งนะครับจะเคลื่อนไหวไปนู่นไปนี่ตลอดเวลาถ้าคนที่ลัคนาราศีเมษนะครับตัวจะเป็นดาวอังคารเนี่ยคุณจะสังเกตได้ว่า เขาจะไม่อยู่นิ่งครับมีเรื่องทำนู่นทำนี่จับอยู่บ้านเฉยๆก็แต่งบ้านจัดบ้านทำนู่นทำนี่ทำความสะอาดบ้านตลอดเวลาจะไม่มีคำว่าอยู่นิ่งแต่อังคารเนี่ย เอ่อเราจะบอกว่า อย่างที่ที่บอกว่าสัญลักษณ์ของแพะหรือแกะเนี่ยมันวิ่งวิ่งชนอย่างเดียวเนี่ย ดาวอังคารเราจะถือว่าเป็นดาวซึ่งไม่มีหางก็ได้คำว่าดาวอังคารเป็นดาวที่ไม่มีหางหมายความว่าบางครั้งเนี่ยการที่เขาวิ่งชนเนี่ยบางครั้งดาวอังคารจะทำเร็วๆคือไม่ทันคิด ขาดการยั้งคิดแล้วครับอันนี้ก็เป็นจุดที่ที่ที่ดาวอังคารต้องระวังนิดนึงนะครับสำหรับคนที่เป็นราศีเมษหรือเป็นดาวอังคารเนี่ยนะครับ เออแต่ว่าไม่ใช่ไม่ดีนะครับมันหมายความว่าคนที่เป็นดาวอังคารจะเป็นดาวที่ขยันที่เขาถึงเขาถึงนิยามว่ากล้าขยันให้ทายดาวอังคารเนี่ยครับอืมจะเป็นลักษณะเนี้ย
ค่ะ ค่ะฉะนั้นเนี่ยลักษณะนิสัยของคนอังคารเมษนะคะก็ในเรื่องสัญลักษณ์ราศีเนี่ยก็เป็นแพะแกะอย่างที่อาจารย์บอกว่าอาจจะวิ่งชนนะคะเราไปดูตามเรียกว่าสวนสัตว์หรือ
อ่า อ่า ใช่ครับ ใช่ครับ
อลองสังเกตดูนะคะส่วนใหญ่นี่จะใช้แรงนะคะ
คือ ที่เคยเคยเจอมาครับมันชนวิ่งชนขาเนี่ยครับเออแต่นานแล้วนะครับเออลองสังเกตดูดูพฤติกรรมของของของตัวแพะหรือแกะนะครับจะเป็นลักษณะแบบนี้ครับผม
ค่ะ ค่ะก็จะมีความใกล้เคียงนะคะ
ครับผมจะใกล้เคียงกันนะ
ค่ะส่วนดาวอังคารนะคะทายกล้าแข็งขยันให้ทายพระอังคารเพราะฉะนั้นเนี่ย ที่อาจารย์บอกว่ามีความกล้ามีความขยันด้วยอันนี้เป็นส่วนดี
อ่า ใช่ครับเป็นส่วนดี
นะคะ ค่ะแล้วก็มีเอ่อเรียกว่ามีโทสะ
อ่ะ ใช่ครับที่
ขี้โมโหนะอาจารย์ค่ะ
ใช่ครับอังคารอังคารเนี่ยจะขี้โมโหที่บอกว่าเอ่อบางครั้งเนี่ยทำอะไรไม่ได้ไม่ได้คิดเนี่ย ก็ถึงเป็นเป็นจุดที่แบบอังคารขยันจริงแต่ว่าบางครั้งทำอะไรเนี่ยให้คิดสักนิดนึงให้ใจเย็นตรงนี้เพราะว่าดาวอังคารจะขี้โมโหขี้หงุดหงิดขี้โมโหอย่างเงี้ยครับเพราะฉะนั้นทำอะไรปั๊มเนี่ยจะเราบอกว่าหุนหันพลันแล่นก็ได้บางทีเราจะแทนดาวอังคารว่าเป็นทหารเนี่ยครับเขาเป็นคนเป็นเป็นดวงที่กล้าเนี่ยครับอืม
ค่ะ ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ย คนเมษนะคะก็มีความใจร้อนขึ้นเร็วลงเร็วนะคะเพราะว่าตรงนั้นเนี่ยเป็นราศี
ใช่ครับ เอ่อ
ธาตุ
ธาตุไฟนะครับ
ธาตุไฟประเภทค่ะอาจารย์
เป็นเป็นไฟเป็นไฟชั้นที่หนึ่งนะเป็นไฟเป็นไฟแม่ธาตุด้วยนะครับไฟค่อนข้างจะแรงตรงนั้นนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อืม
ค่ะเพราะฉะนั้นเป็นไฟแม่ธาตุชั้นหนึ่งจระราศี
ใช่ครับ ใช่ครับ จอใช่ครับเป็นจอราศีด้วยนะครับจอราศีเป็นราศีซึ่งทำอะไรรวดเร็วครับไม่มีชักช้าแล้วครับแล้วเป็นดาวอังคารโดยจะไวมากครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เออ
ฉะนั้นเนี่ยราศีเมษเนี่ยเรียกว่าเป็นราศีที่ชอบริเริ่ม
เออ ใช่ครับเป็นเป็นราศีแห่งการริเริ่มก็ได้ครับเออแต่ไม่รอครับจะไม่รอไม่รอใครฉันเล่นก่อนเลยฉันทำก่อนเลยใครไม่เริ่มฉันเริ่มก่อนเลยอย่างเงี้ยครับ
เริ่มต้น ค่ะ ค่ะทีนี้บางครั้งเนี่ยเราทายเป็นภาพรวมนะคะแต่
ครับผม
เอ่อเรียกว่าเวลาเจาะในดวงชะตาเนี่ยเราก็ต้องดูนะคะว่าดาวประจำตัวของท่านเนี่ยบางท่านเนี่ย
ไปอยู่ตรงไหน
ไปอยู่ตรงไหนบางท่านเนี่ยอังคารอาจจะไปอยู่ธาตุน้ำก็จะลดความใจร้อนลง
ใช่ครับผม
นะคะหรืออังคารไปอยู่ธาตุลมนะคะก็จะ
ก็เร็วขึ้น
เร็วขึ้นไปอีกนะคะถ้าอังคารอยู่ธาตุไฟนะคะอันนี้ก็เข้าเขาเรียกว่า
ใช่ครับ ก็
เข้าตำรา
ใช่ถ้าถ้าอังคารอยู่ไฟในที่เท่าที่ที่ที่ผมเจอมาในอังคารถ้าชะตาไหนก็ตามอังคารอยู่ราศีธาตุไฟเนี่ยมักจะขี้หงุดหงิดแหละครับขี้โมโหก็ได้ขี้หงุดหงิดก็ได้เนี่ยครับเออ
นะคะ อ่า นะคะเพราะฉะนั้นอันนี้เราก็ต้องไปเจาะตาม
ใช่ครับ
ดวงชะตาอีกทีหนึ่งนะคะค่ะเพราะฉะนั้นขณะนี้นะคะดาวพระอังคารค่ะอาจารย์ดาวพระอังคารขณะนี้นี่โคจรอยู่ที่ราศีกรกฎนะคะเป็นภพพันธุและมาตรฐานเป็นนิจด้วยและขณะนี้อังคารเนี่ยยังโคจรไม่ปกติอยู่นะคะดีขึ้นแล้วนะคะเพียงแต่ว่ายังเดินแบบช้าๆอยู่
ใช่ครับผม ช้าอยู่
นะคะเป็นอย่างไรคะอาจารย์
เอออังคารเนี่ย ตอนนี้อังคารอยู่ที่ราศีกรกฎนะครับได้ตำแหน่งเป็นนิจเนี่ย อังคารเป็นดาวธาตุลมนะครับแล้วพอไปอยู่ในราศีกรกฎซึ่งเป็นธาตุน้ำเนี่ยอังคารตัวนี้ จะรู้สึกอึดอัดนะครับไม่สามารถเคลื่อนไหวได้เร็วอย่างที่ตัวเองต้องการ เหมือนกับว่าธรรมดาสมมติว่าคนที่เป็นอังคารเนี่ยทำแล้วก็ตามเนี่ยทำรวดเร็วแต่จะมีอะไรบางอย่างทำให้เขาไม่สามารถทำอะไรได้เร็วๆอย่างนั้นได้ครับก็จะอังคารอยู่เนี่ยจะรู้สึกอึดอัดเพราะว่ามันเป็นราศีกรกฎเนี่ยเป็นน้ำและเป็นลมอยู่ในน้ำเนี่ยมันทำให้เกิดอาการอึดอัดอึดอัดจากเรื่องอะไรตรงนี้เป็นพันธุอาจจะเรื่องเกี่ยวกับบ้านก็ได้แต่ว่าอย่างหนึ่งเนี่ยอังคารตัวเนี้ยตำแหน่งเนี่ยได้ตำแหน่งนิดเนี่ยในใน ในในสายของผมเนี่ย ผมไม่ได้ตีว่านิดไม่ดีนะครับผมบอกว่านิดเนี่ยอังคารตัวเนี้ยจะเป็นเป็นอังคารที่มีมีมีความสามารถแต่ว่าไม่พอเป็นนิดปั๊บก็จะไม่แสดงออกมาให้คนอื่นเห็นว่าตัวเขาเนี่ยมีความสามารถอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่า มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับกับลมอยู่ในน้ำครับทำให้อังคารตัวนี้อึดอัดหน่อยแต่พอหลุดจากตรงนี้ไปก็จะคลายครับมันเป็นแค่ช่วงระยะเวลาหนึ่งแค่นั้นเองที่อังคารอยู่ที่ราศีกรกฎเนี่ยครับ
ค่ะเพราะฉะนั้นจุดดีนะคะในเรื่องการแสดงออกในเรื่องอารมณ์โทสะลดลงนะคะ
นะฮะ นะ ใช่ครับเขาจะลดลง
อ่าแต่ว่าความรวดเร็วก็ลดลงตามไปด้วยนะคะเพราะฉะนั้นความขยันก็อาจจะลดลงตามไปด้วยในช่วงนี้
นะ ลดลง อาจจะครับ
นะคะอ่าเพราะเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็อาจจะไปยุ่งวุ่นวายกับคนในครอบครัวบ้านวงศาคณาญาติมีปัญหา
เออ ใช่ครับ ใช่ครับอ่าอาจจะไปวุ่นวายกับเรื่องนั้นอาจจะอึดอัดใจเกี่ยวกับเรื่องเรื่องที่บ้านใช่ครับเรื่องคนที่บ้านก็ได้
นะคะ คนในบ้านนะคะ ค่ะ ฉะนั้นเนี่ยมาจากเจ้าเรือนมรณะด้วยค่ะอาจารย์มรณะมาพันธุ
เพราะอืม อ่าใช่ ใช่ครับ
นะคะเป็นยังไงคะอาจารย์ในช่วงนี้
อ่ามรณะเนี่ยอ่าผมมองในสองจุดคือมรณะนี่คือการเจ็บป่วย
ค่ะ ค่ะ
กับในเรื่องของการเดินทางนะครับช่วงนั้นน่ะ อาจจะเป็นเรื่องที่แบบว่าถ้าตีเรื่องการเดินทางช่วงนั้นน่ะเขาอาจจะมีเรื่องที่จะต้องเดินทางจากครอบครัวก็ได้ครับแต่ว่าด้วยความที่ที่บอกว่าเป็นนิดปั๊บเนี่ยเขาอาจจะแบบไม่อยากไปอ่ะแต่จำเป็นจะต้องไปก็ได้เนี่ยครับหรือว่าอาจจะมีถ้าตีในเรื่องของการเจ็บป่วยอาจจะมีการเจ็บป่วยทำให้เขาไม่สบายใจเนี่ยไม่สบายใจแล้วอึดอัดใจว่าในสิ่งที่อย่างเช่น ฉันเคยไปทำงานได้ตามปกติเนี่ยพอฉันเจ็บป่วยปั๊บฉันก็ต้องมาติดอยู่กับบ้านไม่สามารถทำได้ไม่ไม่สามารถไปทำงานตามที่ตัวเองอยาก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 ไปทำงานได้เนี่ยครับอาจผมมองในเรื่องลักษณะแบบนั้นแหละครับ
คือยังไม่โอเคนะคะในช่วงนี้ทั้งร่างกายและจิตใจนะคะเพราะว่าดาวพระอังคารเนี่ยเรียกว่าโคจรเนี่ย
ใช่ครับ ใช่ครับ
เขาเรียกว่าไม่ปกติมานานแล้ว
ใช่ครับอ่า
นะคะแต่อีกไม่นานนะคะ เดี๋ยวดาวพระอังคารเนี่ยจะโคจรเดินหน้า
อ่า เดินหน้าตามปกตินี่ครับก็
ค่ะ
อาการนั้นแล้วพอเดินหน้าตามปกติพอหลุดจากพอย้ายย้ายจากราศีกรกฎไปนะอาการเนี้ยไอ้ที่เป็นอยู่มันก็จะหายไปครับอืม
ค่ะ ฉะนั้นเนี่ยเดินหน้าวันที่ แปด พฤษภาคมนะคะ
ครับผม
แต่นะคะจะยกย้ายเข้าที่ราศีสิงห์ค่ะ ราศีสิงห์วันที่ หก มิถุนายนนะคะ
อ่า
ซึ่งเป็นภพที่ ห้า ของคนลัคนาราศีเมษ เป็นยังไงคะอาจารย์ดีขึ้นมากน้อยหรือมีผลเสียยังไงคะ
เอ่อถ้าพออังคารเข้ามาที่ราศีสิงห์ปั๊บเนี่ย
ค่ะ
อังคารเป็นดาวธาตุลมนะครับราศีสิงห์เป็นดาวธาตุไฟเนี่ยผมมองว่ามันเสริมกันนะครับพอเสริมกันเสร็จปั๊บแต่พออังคารอยู่ในนี้ปั๊บเนี่ย
ค่ะ
ต้องระวังอารมณ์ตัวเองนะครับอาจจะอาจจะขี้หงุดหงิดขี้โมโหอย่างเงี้ยครับต้องต้องระวังอารมณ์ตัวเองมากๆเลยระวัง พอดีว่าราศีสิงห์มันเป็นมันเป็นปุตตะของราศีเมษถูกไหมครับก็ต้องระวัง อาอารมณ์เกี่ยวกับอาจจะมาจากบุตรหรือบริวารหรือลูกน้องก็ได้ครับต้องอารมณ์ต้องใจเย็นๆนี่นะครับตอนนี้อังคารอยู่ที่ราศีสิงห์แต่ความขยันนี่เหมือนเดิมนะครับความขยันตั้งแต่ที่ว่า ตอนที่อังคารอยู่กรกฎเนี่ยอาจจะแบบเจ็บป่วยหรือว่าอึดอัดอะไรสักอย่างทำให้เขาไม่สามารถ ทำได้ตามที่ใจตัวเองอยากทำเนี่ยพอมาอยู่ตรงนี้ปั๊บเนี่ยอาการตรงนั้นมันจะหายไปแต่ต้องระวังอารมณ์ตัวเองความขยันนี่มาเต็มที่เลยครับอย่างเวลาอังคารเข้าราศีสิงห์นะครับ
ค่ะ ค่ะ
อืมเนี่ย
ฉะนั้นอังคารที่เข้าราศีสิงห์เนี่ยถ้าตามหลักโหราศาสตร์ไทย นะคะ
เนี่ย
เรียกว่าได้ดาว
อ่า
ดาวยงยศ
ใช่ครับผมอ่า
นะคะด้วยนะคะ ก็คือมีความเป็นผู้นำด้วย เพราะว่าอยู่ใน
อ่า เออ
ราศีแห่งผู้นำแต่ว่าจุดเสียค่ะอาจารย์
ใช่ครับ
จุดเสียเนี่ยอังคารเป็นห้าแก่ลัคนา
อ่าอันเนี้ยอันเนี้ยไม่ค่อยดีนะครับ
ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยไปอยู่ที่ปุตตะ
เนี่ย
นะคะ เพราะฉะนั้นให้ระวังอะไรเกี่ยวกับปุตตะบุตรบริวารบ้างคะ
เอ่อผมผมจะเน้นไปในเรื่องของของ อารมณ์การโกรธใช่ครับอารมณ์โทสะของอังคารที่อยู่ตรงนี้มากกว่าแล้วปุตตะเนี่ยมันมาจากมันมาจากบุตร
อารมณ์โทสะ นะคะ ค่ะ
หรือว่ามาจากบริวารลูกน้องก็ได้ครับหรือบางทีไม่ใช่มาจากบุตรหรือบริวารปุตตะนี่หมายถึงสิ่งใหม่ๆที่เขาที่เขากำลังจะทำก็ได้ครับอาจจะแบบพอไปทำอะไรบางอย่างที่แบบเริ่มต้นใหม่ๆเนี่ยเริ่มอะไรใหม่ๆปั๊บเนี่ยใช่ครับเกิดปัญหาเกิดขึ้นมันทำให้เขาอารมณ์เสียและหงุดหงิดได้อย่างเงี้ยครับผม
ไม่ดี ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยอังคารเป็นห้าแก่ลัคนาสำหรับคนลัคนาเมษยังไม่ดีนะคะ
เนี่ย ไม่ถือว่าไม่ค่อยดีครับ
อ่าโดยเฉพาะผู้ที่เกิดวันอังคาร เพราะว่าเขาเรียกว่าเข้าเกณฑ์พินทุบาทวันเกิด
อ่า อ่าใช่อ่า
นะคะ อ่าเพราะฉะนั้นผู้ใดที่เกิดวันอังคารเนี่ยร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ เนื่องจากคนบุคคลที่เกิดวันอังคารเนี่ยมีความใจร้อน
อ่าใช่
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย จะเริ่มอะไรก็แล้วแต่จะขาดความรอบคอบรีบทำรีบจัดการมากเกินไปนะคะ
ใช่ อ่า
โดยที่ โดยคนอังคารที่อาจารย์บอกเนี่ย
อ่า
ทำไปก่อน แล้วค่อยมา
บางครั้งครับใช่ครับเออลุยก่อนเดินหน้าไปก่อนแล้วถึงเวลาเกิดเป็นปัญหาก็ค่อยมาแก้ทีหลังอย่างเงี้ยครับผม
แก้ปัญหาภายหลัง ค่ะ
อืม
ฉะนั้นเนี่ยกว่าจะดีค่ะอาจารย์ รอดาวพระอังคารเนี่ยโคจรเข้าที่ราศีกันนะคะในวันที่
อ่า
ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมนะคะ หกแปด นะคะ ได้ตำแหน่งตรงนี้เป็นมหาจักรเข้าภพที่ หก แต่จุดที่ดีนะคะ ก็คือได้อุดมเกณฑ์ในราศีปัสสาวะดีอย่างไรคะอาจารย์
อ่า
ตนุไปอริ
อุอุดม
และมรณะไปอริด้วย
เอ่อในเรื่องของของอังคารพอไปอยู่ตรงราศีกันเนี่ยผมมองว่าได้ตำแหน่งมหาจักรเนี่ยมหาจักรเนี่ยเป็นดาวที่ได้ตำแหน่งมหาจักรมันต้องต่อสู้นะครับถือว่าเป็นดาวที่ช่วงนั้นอาจจะ ลัคนาราศีเมษเนี่ยต้องต่อสู้เหนื่อยหน่อยนะครับเพราะว่าในราศีกันเนี่ยมันเป็นเรือนอริของราศีเมษด้วย ช่วงนั้นนะอาจจะต้อง มีเรื่องต้องแก้ปัญหาเยอะครับแต่ถามว่าแก้ได้ไหมได้นะครับจะแก้ได้สำเร็จนะครับเพราะว่ามันเป็นมันเป็นมันเป็นอุดมเกณฑ์เป็นองค์เกณฑ์พวกนี้ด้วยเขาจะสามารถทำได้สำเร็จแต่ไม่ง่ายนะครับ
ค่ะ
มันไม่ง่ายนะครับเพียงแต่ว่าเขาจะทำได้แต่เหนื่อยนะครับตรงนั้นจะเหนื่อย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 มากกว่าปกติหน่อยนึงนะครับ
ค่ะ ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยในจุดที่ดีก็คือสามารถที่จะแก้ไข นะคะได้สำเร็จ
ใช่ครับ
แล้วก็
อ่าใช่
คำว่าอุดมเกณฑ์คือความอุดมสมบูรณ์ก็จะได้รับความอุดมสมบูรณ์นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรียกว่าสิ้นสุดนะคะ
ใช่ครับ เออ ครับ
การโคจรไม่ปกติของปีนี้ของดาวอังคารเนี่ยครบรอบเนี่ยอังคารจะโคจรไม่ปกติเนี่ยใช้เวลาเนี่ย
ครับ
หนึ่งรอบเนี่ยนะคะ สองปีสองเดือนหนึ่งครั้ง
หนึ่งครั้งนะครับ
นะคะเดี๋ยวเราไป เอ่อเรียกว่ารอดูอีกสองปีสองเดือนนะคะ ว่าอังคารเนี่ยจะไป อยู่ในจุดไหนอีกนะคะ
จะไปผิดผิดปกติที่ที่ตรงไหนราศีไหนเนี่ยครับ
อ่า โดยประมาณเนี่ยผ่านไปอีกสองราศีนะคะ ปีนี้เนี่ยอยู่ที่ราศีมิถุนกับกรกฎนะคะ
อ่า
อีกสองปีสองเดือนเนี่ยจะไปอยู่ที่ราศีกันและราศีตุลนะคะ ว่าช่วงนั้นค่อยไปรับมือกันอีกครั้งหนึ่ง
อ่า
แต่ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูดาวใหญ่ๆที่ใกล้จะย้ายในช่วงพฤษภาคมนี้นะคะ
ใช่ครับ อ่า
เริ่มต้นดาวแรกนะคะ ดาวพระราหูนะคะ ดาวพระราหูนะคะ ใกล้จะย้ายแล้วนะคะตอนนี้เรียกว่าคาบเส้นแล้วค่ะอาจารย์ศูนย์องศาสี่สิบแปดลิบดา
ครับ ชวนแหละ นะ
ราหูเนี่ยเป็นเจ้าเรือนลาภะของคนลัคนาราศีเมษนะคะกำลังจะย้ายเข้าภพลาภะเป็นเกษตรแต่ก่อนหน้านี้ลาภะวินาศนะคะสักนิดนึงลาภะวินาศแล้วก็เดี๋ยวพอย้ายแล้วเนี่ยลาภผลของคนเมษเนี่ยจะเป็นอย่างไรจะเฮงจะปังอย่างไรคะอาจารย์
ครับ ได้ ดี ใช่ครับคืออย่างแรกเนี่ยพอลาภะวินาศแล้วเนี่ยภพวินาศเนี่ยมันมันมองได้หลายกรณีนะครับอย่างลาภะวินาศเนี่ย
ค่ะ
อาจจะมองว่าโชคลาภที่ได้มาได้มาแล้วไม่สามารถเก็บรักษาไว้ได้สูญเสียไปก็ได้ครับหรือวินาศเนี่ยหมายถึงสิ่งที่ปกปิดซ่อนเร้นก็มีโชคลาภมาแต่เราไม่บอกใครก็ได้หรืออีกกรณีหนึ่งวินาศเนี่ยบางตำราก็บอกเป็นต่างถิ่นต่างแดนอาจจะมีโชคลาภจากต่างถิ่นต่างแดนก็ได้เงี้ยครับเออ
ค่ะ
มันมันมันได้ได้หลายกรณีเพราะจริงๆเนี่ยจะรู้ว่า ลาภะนี้จะออกยังไงเนี่ย มันต้องเห็นเห็นดวงเขาทั้งดวงอะครับว่าดวงชะตาเนี่ยมันชี้มันจะบอกไปในเรื่องไหนอย่างเงี้ยครับ
ค่ะอันนี้เขาเรียกว่าเป็นแค่จุดภาพรวมนะคะ
ใช่ครับเป็นภาพโดยรวมโดยโดยกว้างๆเนี่ยครับ
ค่ะแต่เดี๋ยวลาภะเป็นเกษตรจะเป็นอย่างไรนะคะเดี๋ยวเรามาติดตามต่อกันเบรกหน้าเบรกนี้พักสักครู่ค่ะ
ครับผม